อ่ะครับ สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพาทำเนาะเขาเรียกว่าloading animation นะครับผมตรงเนี้ยนะครับด้วย Google Apps Script นะครับ loading animation คืออะไรนะครับ ตรงเนี้ยนะครับผมเวลาเราพิมพ์นะครับอะไรไปใน Chatbot เนาะมันก็จะมีตัวเนี้ยตัวจุด3จุดเนาะตรงนี้แหละเขาเรียกว่า loading animation นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเฉลยเลยนะว่าไอ้เจ้า loading animation อะทำยังไงนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เข้า Google Apps Script เนาะเข้า Google Apps Script นะครับผมจะพาทำตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมขออนุญาตเปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับผมก็เป็น loading L O A D I N G animation อ่ะโอเค จากนั้นนะครับตรงนี้นะครับผมขออนุญาตลบไปนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำนะครับอะไรก็ตามนะ เราต้องอะไรครับ ติดตั้ง Line Bot SDK ก่อนเนาะเดี๋ยวด้วย Library นะครับ เดี๋ยวไอ้รหัสตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะให้นะ รหัสตัวนี้นะครับก็คือ Line Bot SDK นะครับ เดี๋ยวผมส่งให้นะครับ ตรงนี้นะ ผมจะติดตั้ง Line Bot นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ Library ตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งง่ายๆครับ ก็คือเห็นคำว่า Library ไหมนะครับ ก็คือกดเพิ่มไปได้เลยนะครับ กดเพิ่ม Library ไปได้เลยนะครับ กด นำรหัส Library เข้าไปใส่กดค้นหาครับ เลือกเวอร์ชันสูงสุดนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเวอร์ชันสูงสุดนะ แล้วก็กดเพิ่มครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ Line Bot ตรงนี้แล้ว SDK มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมขออนุญาต เดี๋ยวผมส่งโค้ดให้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ต้นฉบับนะ โค้ดเริ่มแรก โค้ดตั้งต้นนะครับผม อันนี้คือโค้ดตั้งต้นนะ เดี๋ยวผมจะให้โค้ดนี้ไปนะครับ แล้วก็โค้ดนะครับ โค้ดloading animation นะครับ อยู่ตรงไหนนะครับ ให้เพื่อนๆมาเว็บไซต์เด็กคอมตรงนี้นะครับ แล้วก็ค้นหาคำว่า loading animation ตรงนี้นะ โค้ดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาตรงนี้นะครับ ก๊อปมาเลยนะครับ ทำไฮไลท์เนาะ แล้วก๊อปมาเลยครับ เอามาไว้นะครับ บรรทัดล่างสุดนะ หลังปีกาตรงนี้นะครับ หลังปีกาบรรทัดล่างสุดนะ กดวางเลยครับ ตรงนี้โอเคนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราได้โค้ด loading animation แล้วมาแล้วทำไงต่อนะครับผมเราก็จะเรียกใช้นะครับฟังก์ชันไอตัวนี้วิธีการเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ก็ทำได้ง่ายๆก็คือตรงนี้นะ แล้วก็ กด copy ตรงนี้นะครับมาวาง จากนั้นนะครับผมก็ใช้ นะครับ เอาเราจะดึง user ID ผมอธิบายก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้โค้ดloading animation ได้เราต้องใช้นำ user ID นะครับมาใส่ นะครับผมตรงนี้นะครับแล้วระบบนะครับก็จะgen ฟังก์ชันเนาะตัว loading อะครับมาให้ แล้วไอ้ user ID นะครับของ Line Bot SDK มันหามาจากไหนนะครับ ก็วิธีการหนึ่งนะครับก็คือทำอย่างนี้เลยครับนะครับผมก็จะ วิธีการนำ user ID นะครับมายังไงเนาะใน Line Bot SDK ก็ผมก็จะใช้ฟังก์ชัน e เนาะตัว e นะ e นะ e dot source นะครับ dot user id ไอตัวเนี้ยครับก็คือการดึง user ID นะครับของ Line ของเรามา Line OA ของเรามาเนาะโอเคจากนั้นง่ายๆครับวิธีการนะครับเริ่มต้นเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้เพื่อนๆนะครับไปสร้าง Line OA ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปที่ Line Developer ครับ Line Developer นะครับตรงนี้นะครับ ล็อกอินให้เรียบร้อยครับ ผมขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ เข้า Line จะทำให้เพื่อนๆดูเลยเนาะตรงนี้นะครับ ตัวนี้แล้วกันเนาะนี้นะครับ ผมขออนุญาตใช้ บอทตัวนี้เนาะก็คือ bart นะครับ .dx จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาตรงที่ messaging API นะครับผมแล้วก็เราจะนำ channel access token ไปใส่นะครับตรงนี้นะครับ ใส่ตรงนี้นะ ครับผม จากนั้นนะครับแล้วเราก็ผมขออนุญาตตรงนี้ก่อนนะผมขออนุญาตปิดฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับเพื่ออะไรเพื่อทดสอบว่าไอ้บอทตัวเนี้ยมันใช้ได้เปล่าเนาะเวลาเราพิมพ์อะไรไปเนาะมันจะตอบคำว่า hello world ไหมตรงนี้ นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต deploy ตรงนี้ก่อนนะ deploy code ตรงนี้ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะปึ๊บ ให้เราเลือกเป็นประเภท web app นะครับเลือก ทุกคนนะครับทำให้ใช้งานได้ครับ ให้สิทธิ์เข้าถึงครับ เลือกอีเมลของตัวเองนะตรงนี้สำคัญ นะครับพอเพื่อนๆมาเจอตรงเนี้ยนะครับ เครื่องหมาย สามเหลี่ยมแดงๆอ่ะไม่ต้องตกใจนะให้เพื่อนๆเลือก Advanced หรือขั้นสูงนะครับแล้วก็เลือกมาบรรทัดสุดท้ายตรงนี้นะครับผม แล้วกดอนุญาตครับ เมื่อเรา deploy เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับผมเราก็จะได้เว็บนะครับเนี่ยเว็บ URL ตรงนี้นะครับให้เพื่อนๆคัดลอกนะครับคัดลอกไปไหนนะครับผมกดเสร็จสิ้นไปเลยคัดลอกไปตรงที่เอาไปไว้ตรงที่ webhook นะครับของเนี่ยของ Line Developer นะครับก็คือ webhook setting นะครับ ลบของอันเก่าออกก่อนนะครับเอาของใหม่มาวางนะครับกดอัปเดตครับ กด verify ครับ ขึ้น success นะครับผมนะครับเพื่อนๆต้องขึ้น success นะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าบอทนะครับเวลาผมพิมพ์อะไรไปนะครับมันจะตอบ hello world ไหมลองดูครับ ชื่อบอทว่า บาร์นะครับบาร์ x นะครับ ตัวนี้นะ ผมขออนุญาต พิมพ์นะครับ test นะครับ ทุกครั้งนะครับที่ผมพิมพ์มันจะตอบ hello world เห็นไหมนะครับแต่ตรงนี้สังเกตว่าเวลาเราพิมพ์อะไรไปนะครับ มันจะไม่มีนะครับ loading animation เนาะจากนั้นนะครับผมขออนุญาตกลับไปที่App Script นะครับผมจะเปิดฟังก์ชันตรงนี้นะครับเปิดฟังก์ชันเพื่ออะไรเพื่อให้ใช้งานนะครับตัวนี้นะเพื่อใช้งานตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับนำ access token ตัวนี้เนาะนะครับมาใส่ด้านล่างด้วยนะครับ ว่าชื่อมันตรงกันไหมเนาะดูดีๆนะตรงนี้นะครับก็คือตัวอันนี้คือตัวแปรaccess token นะเราเอามาใส่ตรงนี้ครับ จากนั้นกด deploy ครับ ก็คือทำการแก้ไขเนาะแล้วเรากด deploy ดูครับ Deploy เสร็จแล้วมาลองดูกันครับว่า loading animation จะขึ้นไหมนะครับผม มาแล้วเห็นไหมครับ นะครับอันนี้คือง่ายๆนะครับวิธีการใช้ loading animation เนาะนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนข้อความนะครับก็ลองมาเปลี่ยนตรงนี้ดูเนาะนะครับผม ผมพิมพ์ว่า Thailand ทุกครั้งนะครับที่มีการแก้ไขเนาะผมจะให้แนะนำให้เพื่อนๆมาตรงที่จัดการกันทำให้ใช้งานได้นะครับแล้วก็อะไรครับ แก้ไขเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ โค้ดตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นะครับด้านล่างไว้ให้นะครับผมลองดูครับว่า loading animation นะครับ ขึ้นไหมเอ่ย เห็นไหมโอเคข้อความก็จะเปลี่ยนนะเป็น Hello Thailand นะครับตรงนี้นะครับผม อ่ะโอเค นี้นะครับก็คือวิธีการใช้ Loading Animation ด้วย Google Apps Script นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็คือ ส่งค่าอะไรครับ user ID นะครับ มาตรงนี้แล้วก็ Access Token นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ลองมาเล่นดูนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ